สวัสดีครับเฮ้ยทำไมนับเป็นสีแดง โอเคค่ะ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พาเมนูทหารของการทัดที่หนึ่งไอ้นี่เนี่ย น่ากลัวนะ น่าจะเป็น106เปล่าวะ หน้าคุณนะ มันเจอที่ไหนมันอย่างอะหน้าคุณอะมันเจอที่ไหนอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่จัดอะไรนี่มันเนี่ย เฮ้ยไง ชาคนนี้ทำไมยิ้มป้วงมันโอ้ยจะทดออกทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะขอตายแทบวายแต่อีนี่ละ ฮัลโหลว่าอันนี้คือ SCP 106 เฮ้ยมีจริงๆนะเพื่อนๆเห็นไหมทหารคนเนี้ยให้ทุกคนจินตนาการว่าเขาผิวดำแต่หน้าแก่ๆให้ทุกคนจินตนาการว่าเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ถ้าจริงๆแล้วคนที่เป็น SCP 106 โอ้โหตามหาลานนะฮะเขาเป็นทหารของการทัดที่หนึ่งนั่นเองโอ้โหนักศึกษานั่นเองทำไมหน้าแก่วะ นี่เป็นปืนประมาณนี้ฮะเป็นปืนสงครามทัดที่หนึ่ง The Old Man The Old Man นี่ฮะ The Old Man ฉายาเรียกว่า The Old Man นั่นมันคือ SCP 106 กับผมนะก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ ที่จริงแล้วเขาเป็นทหารของครับท่านที่หนึ่งนั่นเองเห็นไหมเห็นไหมหน้าเท่ เขาจะยิ้มแบบนี้ตลอดเวลาผมนะมันจะยิ้มนะมันไม่ใช่หรอก มันจะยิ้มแบบนี้แหละที่พี่เรื่องมากมันยิ้มแบบนี้อ่ะ อีโอแมนคอมเมนต์1916คนหรือผีอ่ะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่มัน106อันนี้1916นะเพื่อนๆเขาถ่ายรูปภาพอ๋อตอนที่ถึง2019ไงได้ถึงปี2020แหละนะผ่านมาเป็นเดือนนะฮะเป็นปีหนึ่งนะ4 ปีเปล่าวะ เฮ้ย นั่นมัน SCP 106ฮะให้ทุกคนจินตนาการว่าเขาผิวดำและหน้าแก่ๆอันนี้คือ SCP 106ใช่แกอันตราย You old man ให้เราจินตนาการว่าไอ้คนนี้ผิวดำๆแล้วก็หน้าแก่ๆนะ อันนี้106ป่ะเนี่ย ก็จะได้ไอ้มัน SCP 106ตอนที่จะเป็นไอ้ตัวเต็มตัวฮะตอนนี้ยังแบบเหมือนเขาถูกจิตใจครอบงำไงเหมือนเขาแบบยิ้มให้กับคนที่ถ่ายรูปภาพว่าแกจะไปมีวันกลับมาแน่เห็นไหมทำหน้าตาแบบนี้เหมือนว่าแกไม่มีวันกลับมาแน่ ทีนี้ที่เขาแบบยังไม่เป็น SCP เต็มตัวฮะ อันนี้ตอนที่จะเป็นเต็มตัวแล้วคือเขายิ้มให้เราเขายิ้มให้รูปภาพที่เขาถ่ายอ่ะเดี๋ยวนะ ไอโอแมน ทำไมแก น่ากลัว น่ากลัวไปเยอะเลยฮะ เห็นว่าถ่ายยิ้มแบบนี้เนี่ยก็น่ากลัวนะ แต่ที่เป็น SP เนี่ย ก็น่ากลัวอะไรเนี่ย โอ้โหไม่น่ากลัวสไตล์รูปเหลือเกินเนี่ย เขาเป็นทหารสงครามทัพที่หนึ่งนั่นเองครับผมนะ เขาผู้เสียสละให้กับทุกคน เขาเสียสละให้พวกเรา คือเขาเสียสละให้พวกทหารเพื่อนๆของเขา เขาเสียสละเอาไว้ผมนะ ให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็น The Old Man และเขาแบบ เอ้ย เขาเสียสละให้ทุกคนแล้วนะ ทั้งนี้ทุกคนต้องเสียสละมั่งนะ เพราะว่าเขาเป็นทหารของเขาที่หนึ่งไงทหารรบของคำทางที่หนึ่งเราจะมีสงครามที่สองที่ของคำทางที่สองจะจบไป แบบ เขาแบบมีเส้นหมายว่าหันแบบเราต้องนูแบบสันติไง เออ หาสันติจะไม่มีสงครามอีกต่อไปแล้วเพราะว่าให้ประชาชนหนูไปเรื่อยๆแบบมันมีความสุข เออ นี่นะไม่มีสงครามปีนี้เนี่ย ถ้ามีสงครามปุ๊บ106โผล่มาแล้วชิบหายเลยฮะ น้ำมันโอแมนนี่ นะฮะ ทำไมผู้ชายคนนี้มึงมองหน้าเลย อันนี้อย่าคุณอย่าไปคิดอะไรมากอันนี้มัน106นี่เนี่ย The Old Man นั่นมันเฮ้ยเริ่มมัน SCP 106มึงเขาจะบอกว่า เออเออเอออ่ะอ๋ออ๋อแกจะไม่มีทางรอดไปสักวันหนึ่งแกจะไม่มีทางรอดกลับมายีเออเออเออเหมือนแบบเขาต้องแบบยิ้มง่ายแบบ คือเขาจะทำหน้าแบบนี้เหมือนว่าไม่มีใครรอดสักคนเลยแบบเขาจะฆ่าเนี่ยพยายามจะฆ่าทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขาทำไม่ได้แล้วผมนะเขาต้องมีจิตใจรักเป็นมนุษย์และปกป้องประเทศชาติ ปีนี้ล่ะเขาปกป้องไหมไม่ปกป้องนะฮะเขาเป็นสัตว์ร้ายนะเป็นสัตว์ประหลาดร้ายไร้กาดร้ายกาจนี่มัน The Old Man The Old Man นะนี่มันคือ SCP 106เขาเป็นทหาร ทุกคนจะดูนะประวัติของเขาคือเขาเป็นทหาร อันนี้เขาถูกทดลองเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าเขาถูกทดลองเปล่า เฮ้ยนะ ที่ผมประวัตินะฮะ เขาไปเจอถ้ำและเขาถูกลากอะไรไปสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยถือว่าเป็นปรสิตเอาได้แฝงตัว SCP ตัวเนี้ย เอออะไรทำแบบปรสิตเข้าไปยึดร่างของไอ้ทหารคนนี้ทำให้เขาเป็น SCP ก็เป็นได้ คือมันมีการทดลองทดลองหรือว่าพวกเอเลี่ยนจับเขาไปทดลองเป็นได้ เฮ้ยเดี๋ยว มันต้องไม่มีการทดลองแบบนี้นะ เอเลี่ยนแน่นอน เอเลี่ยนนับไปปุ๊บมัน น่าจะเป็นเอเลี่ยนนะ เออเขาน่าจะสุกเอเลี่ยนเข้าสิงปุ๊บแล้วจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้อ่ะ พวกมนุษย์แน่เลยอ่ะไอพวกมนุษย์มันแบบ อันนี้1916ไม่ใช่เหรอมันไม่มีการทดลองอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะแล้วมันสงครามที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ เอเลี่ยนนะฮะปรสิตเข้าสิงเอเลี่ยนเข้าสิงร่างเขาเนี่ยเพราะว่าไอ้1916มันไม่มีการทดลองเพราะว่าแถวนั้นมีสงครามไง มีสงครามกันนะแบบไม่มีการทดลองไอ้คนนี้มันโดนจับไปจากตอนไหนฮะ เขาโดนจับจากตอนไหนฮะไม่มีการโดนจับ เข้าสู่เอเลี่ยนครอบงำจิตใจแล้วเขาจะสู่มันปรสิตเข้าสิงฮะ คือปรสิตเขาปรสิตนะให้กินนะครับว่ามีปรสิตเมือกดำๆอ่ะไปเข้าสิงเหมือนเวนอมเลยเนาะเข้าสิงปุ๊บอ่ะผู้ชายคนนี้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เหมือนเขาจะแบบ เหมือนแบบพยายามจะฆ่าทุกคนนะเขาแบบเป็นคนที่ช่วยเหลือประเทศชาติแต่เขาจะรักทุกคน นะ อันนี้ให้จินตนาการว่าคนผิวดำๆเนี่ยให้จินตนาการว่าผิวดำๆเนี่ยไอ้หน้าของคุณเนี่ยมัน106เห็นหน้าที่แท้จริงภาพถ่าย มันน่าสงสารนะน้องๆ106ก็เป็นคนที่เสียสละให้ประเทศชาติเลย เขามาอันตรายเนาะตอนที่เขาเป็นแบบ เป็นมิตรนะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นมิตรดาดูหน้าสิ แก ฉันจะฆ่าแกให้ได้ฉันจะฆ่าแกให้ได้1916มันเป็นภาพถ่ายใช่ไหมเนี่ยอันนั้นภาพถ่ายนะ ปีนั้นมันมีสงครามแล้วใช่มันมีสงครามนะทหารคนนี้ถูกจับมาทดลองเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่ตอนนั้นเขาต้องรบกันไม่ใช่เหรอ เอเลี่ยนเอเลี่ยนเข้าสิงแน่เลยอ่ะ เหมือนแบบมีปรสิตมันอย่างอ่ะเข้าสิง จับไอ้ปรสิตเมือกดำๆเหมือนเวนอมน่ะเข้าสิงผู้ชายคนนี้นะ มันมีเรื่องเล่าหนึ่งว่าผู้ชายคนนี้เขาไปเจอถ้ำแล้วเขาต้องสูงสิ่งมาจากลากไปไอ้ถ้ำ ทีนี้เขาตื่นมาเขาแบบโผล่มาปุ๊บพอร่างกายเปื้อนน้ำมัน ทีนี้ไปเช็ดตัวทีนี้เขาได้ยิ้มเหมือนในนี่แหละนะ เพิ่งโดนเช็ดตัวนะฮะเพราะว่าเขาเปื้อนน้ำมันไง โอเค ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะใครอยากไปรู้ประวัติที่แท้จริงของ SCP 106 ไอโอแมนนะ น้ำตาจะไหลเขาเป็นทหาร เริ่มรบมาก่อน เขาเป็นแบบ หน้าเหมือน เฮ้ย ไม่ใช่นะหาคนอื่นนะฮะถ้ามองดีๆ ให้คิดว่าเขาหน้าย่นย่นแบบผิวดำๆนั่นมัน106นะเมื่อ106เรายังไม่ตกใจเลยโอเคถ้าชอบนั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามแจ้งเตือนไปพักคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย